สัมผัสวิถีธรรมชาติกินอยู่อย่างปลอดภัยณไร่เพชรมาลัยกุลจังหวัดเพชรบุรี ติดตามภาคต่อเจาะลึกหลักคิดคุณรังสิมันต์ยาละ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี กับการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตนักเรียน โชว์ห้องน้ำสุดหรูเพื่อลูกรัก และอร่อยสุดแปลกใหม่กับกุ้งอบวุ้นเส้น ที่วุ้นเส้นทำมาจากผักโมโรเฮยะค่ะ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกิน ศิลปวัฒนธรรม รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ เราพบกันทุกวันหยุดพักผ่อนเวลาสบายๆของท่านผู้ชมแบบนี้นะคะ เริ่มกันเลยกับช่วงวิถีสี่ภาค ซึ่งเป็นประจำเลยนะคะ ที่ทีมงานของเรานั้นจะตะลุยไปทั่วไทยทุกๆภาคเลย วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนจังหวัดอะไรไปชมกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวิถีสีภาควันนี้นะคะปุกกี้พาทุกคนมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบผสมผสาน ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชากับที่นี่เลยค่ะ ไร่เพชรมาลัยกุลจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งความว้าวของสถานที่แห่งนี้นะคะคุณผู้ชมคือเขามีผักชนิดหนึ่งค่ะที่ปลูกแค่ที่นี่เป็นที่เดียวในประเทศไทยค่ะ ว้าวมากๆเลยใช่ไหมคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นผักอะไร ถ้างั้นตามปุกกี้ไปเลยค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชม ไร่เพชรมาลัยกุลนะคะ ที่นี่ค่ะเป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรแบบผสมผสาน ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มุ่งเน้นเกษตรอินทรีย์ จึงมีการปลูกพืชพันธุ์ที่หลากหลายมากๆ และนำผลผลิตในไร่มาแปรรูปเพื่อจำหน่ายนั่นเองค่ะ พี่วิทยาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จุดเริ่มต้นของไร่เพชรมาลัยกุลเนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราทำพืชเชิงเดี่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยหรือมะลินะครับซึ่งใช้สารเคมีมากมายแต่ว่ามาถึงจุดหนึ่งครับมันเกิดเรื่องของว่ามีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงสุขภาพไม่ดีนั่นเอง
อื ม อืม
นะครับเราถึงต้องถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนและปลูกพืชผสมผสานโดยไม่ใช้ สารเคมีเลย
และนี่ก็คือต้น
โมโรเฮยะ
โมโลเฮยะ โอ้โห
<laughs>
ชื่อคือญี่ปุ่นมากๆเลยพี่วิท่ยาค่ะแล้วทำไมถึงมาปลูกอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะ
ใช ก็เพราะว่าด้วยความที่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าเราอาจจะเรื่องของสุขภาพแล้วเราก็มีการค้นคว้าศึกษาว่าตัวเนี้ยมีประโยชน์สูงมากนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อกินได้สดๆแบบนี้เลย
ใช่ และนี่คือที่นี่ครับนี่คือไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ
อ๋อ
เราสังเกตว่าผักที่นี่นะครับอ่าให้ดูทานได้เลยเพราะว่า เราไม่มีสารเคมีนะครับสามารถทานได้สดๆอย่างนี้เลย
อืม นอกจากที่เราจะกินสดๆแล้วค่ะปกติเราเอาไปทำเป็นอะไรได้อีกบ้างเหรอคะ
ครับ อ่าแปรรูปไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้นโมโรเฮยะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะก็คือผลผลิตจากโมโลเฮยะเหล่านี้ถ้างั้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีสินค้าอะไรบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
อ่า ไป
พี่วิทยาพาปุกกี้ไปดูหน่อยนะคะ
ยินดีคร
โอเคค่ะไปักันค่ะ
บไปเลยครับ
และนี่ก็คือสินค้าจากไร่เพชรมาลัยกุลค่ะคุณผู้ชมมีสินค้าอะไรบ้างคะพี่วิทยาค่ะพาชมหน่อยค่ะ
อ่าตัวที่เด่นที่สุดตอนนี้เลยนะครับเป็นเป็นวุ้นเส้นโมโรเฮยะซึ่งเป็นวุ้นเส้นผักคนเดียวในประเทศไทยนะครับจะบอกว่าเส้นไม่อืดแล้วก็จะบอกว่าเส้นเหนียวนุ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ ก็จะมีตัวน้ำผึ้งนะครับแล้วก็ในตัวของ อ่ามะม่วงนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับไม่ไม่ใช่เฉพาะที่เราอย่างเดียวนะครับเราก็จะมีพวกกลุ่มที่เรามาช่วยกันนะครับที่จะมาช่วยให้ทุกคนนะครับได้สินค้าดีๆอย่างผึ้งตัวนี้เนี่ย
อ๋อ อืม ค่ะ
เราก็จะมีผสมชันโรงลงไปและเรายังมีในตัวของผึ้งที่บอกว่าเราจะเลี้ยงแล้วปล่อยเข้าไปในป่าเพราะฉะนั้นเราจะไม่บอกไม่ได้ครับว่าผึ้งที่นำมาเนี่ยเขานำจากเกสรอะไรบ้าง
อืม โอ้โห บอกเลยว่าวันนี้นะคะปุ๊กกี้ได้รู้จักน้องโมโรเฮยะ และก็ได้มาเห็นกับตาเป็นครั้งแรกด้วยค่ะคุณผู้ชม แต่บอกเลยนะคะว่าเรื่องราวของน้องโมโรเฮยะ กับรายการวาไรตี้สี่ภาคยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าน้องนะคะจะได้ถูกนำไปอยู่ในช่วงเมนูสี่ภาค แต่ว่าน้องจะถูกนำไปรังสรรค์เป็นเมนูอะไรนั้นนะคะ ต้องรอติดตามกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับช่วงนี้กลับไปพบกับพี่ปอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
จากสถานที่ท่องเที่ยวกลับมาที่สตูดิโอนะคะ พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดเลยค่ะ เตรียมพบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
คนดีสี่ภาคครั้งนี้เรายังคงอยู่กับคุณรังสิมันต์ ยาละ ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา นักพัฒนา ผู้ที่มอบให้ทั้งวิชาการและความสุขในบ้านหลังที่สองของลูกรัก ที่การันตีด้วยผลงานเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจมากมาย และรางวัลที่สัมผัสได้อย่างอิ่มเอมที่สุด นั่นก็คือรอยยิ้มของนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนมากกว่า สามพัน คน ที่ได้ใช้ห้องน้ำสุดหรู สองร้อยยี่สิบสี่ ห้องอย่างมีความสุข วันนี้เราจะมาเจาะหลักคิด และรับฟังมุมมองด้านอื่นๆ พร้อมชมห้องน้ำสุดหรูที่โด่งดังในโลกโซเชียล กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี คุณรังสิมันต์ ยาละ โรงเรียนเหมือนเป็นบ้านหลังที่สอง เขาอยู่ตั้งหกปี ชั่วโมงในการอยู่ที่โรงเรียนน่ะ เยอะกว่าที่บ้านอีก
บางคนมาตีห้าก็มี นะครับนับตั้งแต่ตีห้าจนถึงหกโมงเย็นกว่าคุณพ่อคุณแม่มารับเนี่ย บางคนสิบกว่าชั่วโมง
ค่ะ
นะครับไปถึงบ้านได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่แค่สองสามชั่วโมงแล้วก็นอนงั้นเขาใช้ เวลาใช้ชีวิตอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยมากกว่าที่บ้านแน่นอนในช่วงของกลางวันนะครับก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนทำยังไงที่ โรงเรียนตรงนี้นะครับมันจะเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเขาให้เขาอยู่ในโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ
อืม
นะครับอยู่อย่างมีความสุข
ค่ะ
มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ
อืมค่ะ และนี่นะคะก็คือเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่ดังไปทั่วโซเชียลนั่นก็คือเรื่องของห้องน้ำด้วยนะคะ
ห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของเรียกว่าคุณภาพชีวิตของคนเราแล้วกันนะครับถ้าเด็กๆได้เข้าไปใช้บริการห้องน้ำอย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะ
มาโรงเรียนแล้ว ไม่ต้องกั้นฉี่ไม่ต้องกั้น
อ๋อแบบว่าไม่กล้าเข้าห้องน้ำอ๋อ
ใช่ถ้าในอดีตเนี่ยภาพจะเป็นแบบนั้นเลย เมื่อเรามีความสุขเนี่ยอย่างอื่นมันก็จะตามมา
พูดแบบนี้แล้วเราไปชมห้องน้ำกันเลย ให้ท่านผอ.พาเยี่ยมชมห้องน้ำของที่นี่นะคะ
ได้เลยครับ
รวมทั้งจุดอื่นๆด้วยที่ท่านผอ.ได้พัฒนา ไปกันเลยค่ะเอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ ปูก็อยู่ที่ชั้นเจ็ดแล้วของอาคารเรียนใช่ไหมคะท่านผอ.แต่ก่อนจะไปห้องน้ำแอบเห็นตรงนี้ค่ะผอ.คะ
ครับ สนามฟุตบอลธวัชชัยเขตนะครับ
วิวสวยมากเลย โอ
ก็ได้รับ้การสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับ
โอ้โห เป็นสนามฟุตบอลแบบว่าได้มาตรฐานเลยนะคะ
ครับก็สองร้อยเมตรครับใช้แข่งขันของการนักเรียนได้
โอ้ใช้แข่งขันได้ว้าว ท่านผอ.คะ สวยมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และนี่คือน้องๆกำลังใช้บริการอยู่เลย โอ้โห นี่ดูสิคะ เป็นแบบสัมผัสด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ
ลดการสัมผัสนะครับก็คือใช้เซ็นเซอร์
ว้าว และนี่คือห้องในข้างในนี่คือแบบว่านั่งยองๆเนี่ยไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
นะคะ เป็นชักโครกหมดเลย สวยงามแล้วก็สะอาดนะคะ
ครับ
สะอาดดีมากๆ
เน้นเรื่องความสะอาดไว้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ เน้นเรื่องของความสะอาดแล้วก็จะเน้นเรื่องของความเป็นมีสุขอนามัยที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ สะอาดสะดวกแห้งได้มาตรฐาน เอช เอ เอส ของกรมอนามัย
สุดยอดเลยค่ะ อ่า จากห้องน้ำผู้หญิงนะคะ มาที่ห้องน้ำน้องนักเรียนผู้ชายกันบ้างนะคะ นี่มีป้ายด้วย มาดูนี่เลยค่ะ มีป้ายบอกว่า Happy Toilet นะคะ สุขาดีมีความสุข
มีความสุข
โอ้โห
นะครับ
สโลแกนเลย
ก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ค่ะ
ที่อยากให้ห้องน้ำของนักเรียนทั่วประเทศเหมือนกันนะครับเหมือนกันก็คือสะอาดเหมือนกันนะครับแห้งสะดวกนะครับ
อ่า ดูแลความสะอาดยังไงคะ ตั้งสองร้อยกว่าห้องนะคะ
ครับก็จริงๆแล้วเริ่มจากให้เด็กๆเขาได้มีสำนึกในรักห้องน้ำของตนเองนะครับเพราะว่าเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมามาจากเงินบริจาคของผู้ปกครองมาจากเด็กๆที่ช่วยกันในการปรับปรุงดังนั้นเมื่อเขาเป็นเจ้าของนะครับเขาก็จะรักห้องน้ำนะครับก็จะช่วยกันรักษานะครับอันนี้อันดับแรกเลย
ค่ะ อื ม อืม ใช่ค่ะเพราะว่าจะไม่มีความเลอะ
นะครับแต่ว่า
แล้วก็แบบการเขียนอะไรที่ประตูห้องน้ำเนี่ยจะไม่มีเลย เพราะว่าทุกคนหวงแหนมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของห้องน้ำ
อ่า แต่ว่าถ้าเป็นความสะอาดก็จะมีแม่บ้านดูแลตลอด
ใช่ครับก็จะมีแม่บ้าน
สุดยอดเลยค่ะและทั้งหมดนั้นก็คือบรรยากาศของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีที่ผ่านการพัฒนาจากท่านผอ.รังสิมันยาละพอเกิดการพัฒนาขึ้นมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมได้เกิดสิ่งใหม่ให้กับโรงเรียนที่นี่ แต่ในขณะเดียวกันก็คือมันก็จะมีของเก่าๆ ท่านผอ.ก็ได้มีการได้แบ่งปันให้กับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนน้องๆที่ยังขาดแคลนอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนโรงเรียนแรกนะครับตอนที่เราอยู่โรงเรียนเล็กเราก็ต้องไป เรียกว่าไปพึ่งใบบุญแล้วกันนะครับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่กว่าว่าเขามีทรัพยากรมีงบประมาณอะไรบ้างที่พอจะแบ่งปันให้กับเราได้นะครับ
อืม
อย่างบ้านพักครูที่ไปสร้างหลังแรกนั่นนะนะครับ ก็มาจากเงินที่ระดมจากผู้ปกครองนะครับ จากเพื่อนๆ แล้วก็แรงงานจากชาวบ้านช่วยกันสร้างนะครับ บางส่วนก็ ใช้วิธีการไปขอจากโรงเรียนใหญ่มา
และจากตรงนั้นก็เลย
ดังนั้นหลังจากตรงนั้นเราก็ใช้วิธีคิดแบบนี้แหละ เมื่อเราขยับขึ้นโรงเรียนใหญ่ เรามีทรัพยากรบ้างพอสมควรแล้วเราก็แบ่งปันให้กับโรงเรียนเล็กๆของเก่าของเราเนี่ยหลายอย่างเนี่ยพอไปเป็นสิ่งใหม่กับโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยเป็นประโยชน์กับโรงเรียนขนาดเล็กมากนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อย่าง วิชวลเนี่ยฮะวิชวลเขียนหนังสือเนี่ยตอนนี้ของหอวังนนท์เราเปลี่ยนเป็นจอสมาร์ททีวีอย่างวิชวลเนี่ยเราก็ไม่ไม่มีความจำเป็นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคุณครูสอนด้วย iPad หมดนะครับ แต่เครื่องวิชวลเนี่ยจำเป็นกับโรงเรียนประถมต่างจังหวัด
อืม
เยอะมาก พอไปถึงแล้วโอ้โหเด็กๆได้ใช้วิชวลคู่กับ
โอ้โฮปลื้มเลย ดีใจ
ใช่ฮะได้ใช้คู่กับโปรเจคเตอร์นะครับ ก็ถือว่าเราได้ส่งต่อความสุขให้กับโรงเรียนระดับประถมต่อ
คำว่าข้าราชการในคำนิยามของท่านผอจำกัดความของคำว่าข้าราชการเนี่ย ด้วยคำว่าอะไรคะ
ในฐานะที่เราเป็นข้าราชการนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านให้พระบรมราโชวาทว่า สีของชุดข้าราชการเนี่ยเป็นสีของแผ่นดินนะครับ เปรียบเหมือนเหมือนดิน ในฐานะที่เราเป็นข้าราชการเราก็ต้องทำงานรับใช้แผ่นดินนะครับ ในขณะนี้ที่ ตัวผอ.เองได้ เป็นข้าราชการครูนะครับ เราก็มีหน้าที่รับใช้แผ่นดินโดยการพัฒนาเยาวชนนะครับ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่งคนดีนะครับ
อืม
เพื่อออกไปรับใช้ประเทศชาติต่อไปนะครับ
ค่ะ แล้วมาถึงตรงนี้นะคะ อยากให้ท่านผอได้ให้กำลังใจคุณครู แล้วก็รวมทั้งท่านผอหลาย ๆ ท่านนะคะ ทั่วประเทศเลย แล้วว่าบางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ที่โรงเรียนที่ยังกันดารอยู่ด้วย อยากจะให้ฮึดสู้ให้เป็นนักพัฒนาเหมือนที่ท่านผอได้เคยผ่านมาด้วยค่ะ
ครับก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้บริหารทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะที่ อยู่ตาม ชนบทนะครับ เชื่อว่าทุกท่านที่ก้าวเข้ามาสู่ความเป็นผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยนะครับมีความมุ่งมั่น
อืม
มีความตั้งใจอยู่แล้ว แล้วก็มีศักยภาพนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะพัฒนาโรงเรียนนะครับ งบประมาณก็อาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาโรงเรียนของเราแล้วนะครับ
อืม
งบประมาณก็เป็นอุปสรรคที่เล็กน้อย ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้บริหารโรงเรียนทุกท่านนะครับ ขอให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะพัฒนาโรงเรียนเนี่ย เชื่อว่าทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ
มาถึงวันนี้ได้ท่านผอ.มีอะไรอยากจะพูดกับใครบ้าง อยากจะขอบคุณใครที่เป็นแรงพลังให้กับท่านผอ.ได้ได้ทำงานแล้วสำเร็จได้ขนาดนี้ค่ะ
ครับก็อย่างแรกเลยต้องขอบคุณครอบครัวก่อนนะครับที่เป็น
ค่ะ
backup คอยสนับสนุนให้เราได้ทำงานตลอดเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณทีมงานคุณครูทุกคนเลยนะครับเวลาเรากำหนดนโยบายนะครับมีแนวคิดว่าอยากจะทำอะไรเนี่ยคุณครูก็คอยสนับสนุนนะครับต้องขอบคุณลูกๆนักเรียนด้วยเป้าหมายที่อยู่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีตั้งแต่แรกเลยนะครับก็บอกว่า บอกเด็กๆว่าหอวังนนท์ต้องเป็นที่หนึ่งไม่ว่าจะเรื่องของวิชาการหลักสูตรนะครับเราก็ต้องเป็น
อืม
number one นะครับอาคารสถานที่นะครับด้านกายภาพเราก็ต้องเป็น number one ด้วยเรามีความตั้งใจที่จะทำเพื่อ ลูกๆเยาวชน ในจังหวัดนนทบุรีนะครับท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านก็คอยสนับสนุนนะครับทั้งจากงบประมาณของราชการเองนะครับทั้งจากภาคเอกชนนะครับแล้วก็ในส่วนที่ระดมจากท่านผู้ปกครองด้วยนะครับก็
อืม
เล็กๆเป็นพลัง ที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ และมาถึงคำถามประจำรายการค่ะ คำนิยามตัวตนของท่านผอ.รังสิมันต์ยาละมองตัวเอง หรือว่าให้คำนิยามตัวเองยังไงคะ จากการที่เราประสบความสำเร็จมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับก็ นิยามนะครับก็บอกกับตัวเองไว้เสมอนะครับว่าเมื่อเราตั้งเป้าหมายในเรื่องของการทำงานอะไรไปแล้วเนี่ยเราต้องทำให้สำเร็จ มาอยู่ใหม่ๆก็มีความตั้งใจว่าอยากจะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนชั้นแนวหน้าของจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นชั้นแนวหน้าทุกด้านทั้งเรื่องของหลักสูตรนะครับเรื่องของวิชาการซึ่งตอนนี้เราก็ได้รับใบการันตีจากสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับในเรื่องของเป็นโรงเรียนที่ จัดหลักสูตรเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนนะครับก็เพิ่งได้รับรางวัลมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในด้านของกายภาพนะครับอยากมีห้องสมุดสวยๆแบบนี้ตั้งเป้าหมายไว้ก็ได้
อืม
นะครับตั้งเป้าหมายอยากได้สนามฟุตบอลนะครับมีลู่วิ่งยางสังเคราะห์ให้เด็กๆได้ใช้บริการได้วิ่งตอนเย็นก็ได้แล้วนะครับ
อืม
อยากมีสระว่ายน้ำมาตรฐานให้เด็กๆได้ เรียนการสอนนะครับก็ตอนนี้กำลังตอกเสาเข็มอยู่ต้องขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีด้วยที่สนับสนุนงบประมาณ
อืม
นะครับอยากได้โรงอาหาร ใหม่ติดแอร์นะครับตอนนี้ก็เข้าแผนงบประมาณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอยากได้ หอพักนักกีฬานะครับตอนนี้เทศบาลก็เอาเข้าแผนไว้ให้เหมือนกัน
อื้อฮือ
นะครับที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับคุณปุ๊แค่อยากจะบอกว่า
ค่ะ
เมื่อเราคิดแล้วต้องลงมือทำนะครับลงมือทำแล้วต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะครับ
อืม
ถ้าเจออุปสรรคปัญหา มีอะไร กลับมาทบทวนแก้ไขแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ
และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี ท่านผอ.รังสิมันต์ยาละค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาสร้างแรงบันดาลใจค่ะ
ครับ
และแน่นอนค่ะ ทางรายการของเรามีกระเช้าจากใจตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง มอบให้กับท่านผอ.ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากเลยครับ
สู้ต่อไปนะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติของเราในการที่ดูแลน้องๆเด็กๆเยาวชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี คุณรังสิมันต์ ยาละ
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับเมนูสี่ภาคค่ะ ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้ขอชวนมาอร่อยกับเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น ที่วุ้นเส้นทำมาจากผักโมโรเฮยะค่ะ สาธิตโดยไร่เพชรมาลัยกุลจังหวัดเพชรบุรี ส่วนประกอบมีดังนี้ กุ้งขาว ขิง น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ผักชีและขึ้นฉ่าย พริกไทยเม็ด สามเกลอ น้ำมันพืช น้ำมันงา วุ้นเส้นผักโมโรเฮยะ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ขั้นตอนความอร่อยเริ่มด้วยการทำน้ำสต๊อก โดยใช้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และเพิ่มความอร่อยกลมกล่อมรสเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ต่อด้วยน้ำมันงาและน้ำตาลทรายเล็กน้อย พร้อมเติมน้ำดื่มตราสถานีรักโลกพอประมาณ คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ค่ะ และก็มาถึงขั้นตอนการทำกุ้งอบวุ้นเส้น จุดไฟตั้งหม้อใส่น้ำมันพืชลงไป รอให้ร้อน ใส่สามเกลอแล้วผัดให้พอหอม จากนั้นใส่ขิงตามด้วยกุ้งตัวโตๆลงไปแบบนี้เลยค่ะ และก็มาถึงไฮไลท์ของเมนูนี้ใส่วุ้นเส้นผักโมโรเฮยะลงไป ปิดท้ายราดน้ำสต๊อกที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ซึ่งในส่วนของน้ำราดนี้ที่เตรียมไว้สามารถเพิ่มความหอมด้วยการใส่ขิงและพริกไทยเม็ดลงไประหว่างพักได้เลยนะคะ เท่านี้ก็ปิดฝากันได้เลย ซึ่งขั้นตอนการอบนี้ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เปิดฝาความอร่อย โรยผักชีและขึ้นฉ่าย พร้อมพริกไทยป่น เท่านี้ก็ยกเสิร์ฟความอร่อยของเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นผักโมโรเฮยะ เมนูที่ทำง่ายอร่อยได้ประโยชน์ สูตรพิเศษนี้จากไร่เพชรมาลัยกุล จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ไร่เพชรมาลัยกุล ตั้งอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลยางน้ำกลัดเหนือ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ และย้ำกันอีกครั้งท่านผู้ชมห้ามพลาดนะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง ห้า กฎหมายเลข ห้า เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ